สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเซลล์กอล์ฟอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับพามาดูครับ เจ้า MITSUBISHI MIRAGE ปี 2019 คันนี้เลยนะครับ MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLX เกียร์ออโต้นะครับปี 2019 นะครับ มาดูว่าเจ้า Mirage คันนี้นะครับ จะสภาพสวยเดิมแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ อย่างที่บอกไปว่า รถเนี่ยนะครับ ดูว่าเดิมหรือไม่เดิมนะครับ ดูยังไงนะครับ นี่นะครับ สำหรับ เจ้ามิราจคันนี้นะครับ ไล่มาเลยครับ ไล่ดูที่หัวน็อตนะครับ ตรงนี้นะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ ไม่เคยขยับไม่เคยขันแม้แต่ ครั้งเดียวนะครับ นี่ฮะหัวน็อต mark สีโรงงานอยู่ครบนะครับ mark สีโรงงานที่หัวน็อตนะครับ อยู่ครบนะครับ ไล่มาเลยครับ ทีละตัวนะครับ คานหน้านะครับ บริเวณคานหน้านะครับ เดิมนะครับ ดูฮะหัวน็อตนะครับ เดิมไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยขันไม่เคยขยับเลยนะครับ ตัวนี้มี ABS ด้วยระบบเบรก ABS คือตัวนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ นี่ฮะ มาร์คสีโรงงาน นะครับ อยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยนะครับคันนี้เดิมสนิทนะครับ เดิมสนิท นี่ฮะ มาร์คสีโรงงาน นะครับ อยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยนะครับคันนี้เดิมสนิทนะครับ เดิมสนิทสภาพสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในแล้วกัน เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ เริ่มที่กระจกนะครับ กระจกมองข้าง กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าตรงนี้นะครับ เลขไมล์ คันนี้ไมล์แค่ ดูเลขไมล์นะครับ 18,049 กิโลเมตรเท่านั้นเองสำหรับ รถปี 2019 นะครับ มิราจคันนี้นะครับ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ บลูทูธได้ เครื่องเล่นเป็นจอนะครับ ขนาด 7 นิ้วนะครับ สามารถเล่น DVD ได้ เป็นจอระบบสัมผัสนะครับ เกียร์ออโต้นะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะคันนี้สภาพมัน สมบูรณ์มากๆนะครับ สภาพสมบูรณ์มากๆ เดิมสนิท และก็ใหม่ด้วย นะครับ ถ้าท่านซื้อคันนี้ท่านจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ฮะสเก็ตรอบคันนะครับสเก็ตรอบคัน ชุดแต่งจากโรงงานนะครับ สวยนะครับคันนี้นะครับ ราคานะครับคันนี้นะครับขายอยู่ที่ 298,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 298,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดผ่อนงวดเดือนละ 6,000 นะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็สามารถ inbox สอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ หากสนใจก็โทรติดต่อผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ